ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ค่ะ
ในช่วงนี้นะคะเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ดื่มนมแล้วมีอาการท้องเสียมาฝากค่ะแบมบี้เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนน่ะดื่มนมเข้าไปแล้วจึงมีอาการท้องเสียแต่กับบางคนน่ะไม่เป็นอะไรเลย
ก็นั่นน่ะสิคะพี่แป้งมันเป็นเพราะนมบูดนมเสียหรือเปล่าคะแต่ว่าคิดไปอีกทีมันก็ไม่น่าใช่นะคะแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรล่ะคะอย่างนี้
Science Around Us วันนี้มีคำตอบมาฝากทุกคนกันนะคะ ว่าอาการเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรสำหรับผู้ที่ดื่มนมเข้าไปแล้วมีอาการปวดท้องท้องเสียอยู่บ่อยๆนั้น ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะ นั่นก็เพราะว่าร่างกายมีภาวะพร่องเอนไซม์แลคเทสนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วร่างกายคนเรานั้นสามารถสร้างเอนไซม์แลคเทสขึ้นมาเองได้ ซึ่งมันจะทำหน้าที่ในการย่อยแลคโตสที่เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ที่อยู่ในนมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าร่างกายของเรานั้นจะสามารถสร้างเอนไซม์ชนิดนี้ขึ้นมาได้มากสุดจนถึงอายุเพียงแค่ สี่ถึงห้า ปีเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะลดลงจนหมด จึงทำให้ไม่สามารถย่อยน้ำตาลแลคโตสในลำไส้เล็กได้ น้ำตาลแลคโตสที่ยังไม่ถูกย่อยเมื่อเดินทางถึงลำไส้ใหญ่ ก็จะถูกจุลินทรีย์และแบคทีเรียในบริเวณนั้นใช้งาน เกิดกระบวนการหมักที่ทำให้เกิดแก๊สหรือลมเกิดสารที่มีฤทธิ์เป็นกรดขึ้น ทำให้เราเกิดอาการท้องอืดท้องเสีย หลังจากที่ดื่มนมเข้าไปในบางคนนะคะ อาจเกิดอาการผะอืดผะอม และมีอาการคลื่นไส้อีกด้วย โดยอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังจากดื่มนมเข้าไปประมาณ สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้ผู้ที่มีภาวะพร่องเอนไซม์แลคเทสได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอนั้น ก็มีคำแนะนำมาฝากกันค่ะ คือการดื่มนมหลังรับประทานอาหาร หรืออาจลดปริมาณนมลงก่อนเพื่อให้ร่างกายคุ้นชิน และเริ่มสร้างเอนไซม์ขึ้นมาได้ อาจรับประทานโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวได้ เนื่องจากเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในนั้นจะช่วยสร้างกรดที่สามารถย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมได้ง่ายขึ้นค่ะ หรือหากใครที่ไม่สามารถดื่มนมได้จริงๆ ก็อาจหันกลับมารับประทานอาหารชนิดอื่นที่มีปริมาณแคลเซียม อย่างเช่น แซลมอน บรอกโคลี คะน้า หรืองาแทนได้ เพื่อให้ร่างกายได้รับปริมาณแคลเซียมอย่างเพียงพอค่ะ
โอ้โหถึงว่าตอนเช้านะคะดื่มนมเข้าไปทีไรอ่ะจูจูทุกทีเลยอ่ะ
แบมบี้ก็เป็นเหมือนกันเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะพี่แป้งและเพื่อนๆทางบ้านนะคะถ้าเกิดว่ามีอาการแบบนี้นะคะหรือว่ามีภาวะพร่องเอนไซม์แลคเทสนะคะก็สามารถทำตามคำแนะนำที่พี่แป้งได้บอกไปข้างต้นได้ค่ะจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ
และเพื่อนๆนะคะ สามารถอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมกับพวกเราได้ทาง Facebook และ YouTube MOST Science Channel นะคะ
ในครั้งหน้านะคะเราจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากอีกต้องห้ามพลาดกับรายการ Science Around Us ค่ะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ